ไม้อ่ะ
มันกินดอกบัวลูก
มันกินดอกบัว
ครับ นี่ดินดูเดี๋ยวป้าเอาป้อนใส่ปากของมันเลยเนี่ย เห็นปะเนี่ย
มันกินบอก
ใช่
ดอกบัวแล้วมันก็กินอาหารอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ใช่ มันอ้าปากเดี๋ยวมันก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกินป้าป้าป้อนใส่ปากมันเลยปลาน่ะ อืมรู้นี่ตัวเบอเริ่มเลยลูก นี่มันอ้าปากแล้ว
ดินไม่เห็นสนใจเลย
อืม
อุ้ยตัวนี้ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ดินดินดูตัวนี้ตัวเบอเริ่มเลย เดี๋ยวเนี่ย
ดินดูดิดิน
นี่เนี่ย เนี่ยป้าป้อนใส่ปากมันเลยอ่ะลูก ดินดูสิ นี่เนี่ยมันมารอกินกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยป้อนใส่ปากเลยลูก
อย่างกับป้อนข้าวดินเลย
ป๊าปิดให้หน่อย แม่ปิดให้หน่อยครับ
อืม เนี่ยมันกินข้าวเก่งกว่าดีนอีกเนี่ยเห็นปะปลามกินเก่งกว่าดีนอีกเนี่ย ดินดูปะเนี่ยเนี่ยโอ้ย
ปิดให้เอง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้นี่อะเนี่ยใส่ปากมันเลยเห็นไหมโอ้มีมีแอปเปิลด้วย รอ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 ดูว่า ไอ้นี่มันไปก่อนลูกโอ้ย นี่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 มาแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ป๊าป๊าได้ยินเสียงอะไรครับ
มันมันนี่ไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาแล้ว เนี่ยเราต้องล่อล่อมันมาก่อน เดี๋ยวพอมันมาแล้วก็เราก็ป้อนใส่ปากมันเลย
มันมาแล้ว
นี่มาแล้วเนี่ยมาตัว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 ใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ๆแล้วเราก็ป้อนใส่ปากมันเลย
เออเรียนตักเอง
ดินเดี๋ยวดินตกน้ำลูกดินแขนสั้นๆอ่ะ ไม่น่าหรอก
ยังไม่ตกน้ำ
นี่ดูดิ
เอามา เอาช้อนดีนมา
ดิน อ่ะ โยน โยนลงไปเลยครับโอ้นี่ไง นี่ไง ตัวเริ่มนี่ไง
มันมาแล้ว
มันกินดอกบัวด้วยน่ะ
มันกินดอกบัวแล้วมันก็กินอาหาร
ครับ
มันกินอาหารอะไรอะคะ
กินอาหารอ่ะ
ดินมาให้มันเหรอ ดินมาเลี้ยงมันใช่ไหม ดินแบ่งปันให้มันใช่ไหมโอ้นี่ไง นี่ไงลูกตัวเบอเริ่มเลยลูก
มันมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็
เนี่ยดินดินป้อนใส่ปากมันเลย
อ่ะป๊าป๊าทำเอง
อ่า
ป้อนใส่ปากมัน มันมาแล้ว
โอ้นี่ตัวใหญ่ ๆ เนี่ยเนาะโอ้นี่ดูสิ
โอ้ป้อนใส่จมูกมันเลยอ่ะ
เนี่ยมันอ้าปากกินเลยอ่ะ รอกินเลยอ่ะ
มันอ้าปากรออ่ะ
เนี่ย เนี่ย.